สั้นๆแต่ได้ใจ ไผ่ลิกโพสต์ปมฮอตไฮโซเก๊ชาวเน็ตลั่นเห็นด้วย โลกออนไลน์ต่างแชร์คำพูดของคะน้าริญญารัตน์พูดในรายการโหนกระแสวันที่ เจ็ด เมษายน หกแปด ที่ผ่านมาเมื่อถามว่า ไปเจอเป็นไง ตัวจริง โดยสาวคะน้าบอกว่า ตอนแรกคือยอมรับตรงๆว่ารูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไม่ตรงสเปคเรา ใช่ๆแต่ว่าเออเราก็ไม่ได้อคติกับเขาอย่างนั้น เพราะว่าอาจจะเป็นคนโลกสวย ก็มองว่าเขาอาจจะดีฟีลแบบพี่ไผ่วันพอยก็ได้ ที่โหดีมากๆ มองข้ามหน้าตาอะไรต่างๆไป ล่าสุดวันนี้ แปด เมษายน หกแปด หนุ่มไผ่โพสต์เฟซบุ๊กไผ่ลิกระบุข้อความบอกว่า ผมมั่นใจผมหล่อกว่าคุณฮอตแน่นอน น้องหมูกรอบ ห้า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  ทำเอาชาวเน็ตแห่กดไลค์และคอมเมนต์ต่อจำนวนมากเลยทีเดียวครับ อาทิเช่นเอาไงไผ่วันพอยต์หล่อกว่าบอกละห้าห้าห้า ผมก็เชื่ออย่างนั้นฟ้องกลับเลยครับ เท่กว่าเยอะครับ ชัดเจนเลยค่ะ ชื่อฮอตแต่ไม่หล่อลูกพี่ผมทั้งหล่อทั้งฮอตครับนั่นเองครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ